So สวัสดีครับ Guten Morgen aus Bangkok. Ich bin gerade bei der Arbeit. ตอนนี้นะครับตอนเช้าวันจันทร์นะครับ ครูก็มาถึงที่ทำงานแล้ว มาถึงเร็วนะครับ วันนี้ก็มีเวลามาไลฟ์สดนิดนึงนะครับ ให้เราได้เรียนรู้ภาษา Deutsch นะครับ Guten Morgen noch einmal. Liebe Grüße aus Bangkok นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ ครูก็ไม่ได้คิดเองนะครับ แต่มาจากนักเรียนนะครับ ส่งคำถามมาเมื่อเช้าเลยนะครับ ส่งมาถามครูว่าเหมือนกับที่ครูเขียนเอาไว้เลยนะครับ ในโพสต์ของการไลฟ์สดในครั้งนี้ ถามว่าอาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าเลือดกำเดาไหลเนี่ยในภาษา Deutsch นะครับ ในภาษาเยอรมัน เราจะพูดว่าอย่างไรนะครับอ่าครูก็เออ das ist interessant นะ มีความน่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าการที่เลือดกำเดาไหลนะครับ แล้วเราไม่สามารถพูดได้เนี่ยมันก็จะลำบากเล็กน้อยเนาะ so ทีนี้เรามาดูกันว่าเลือดกำเดาไหล มันตั้งต้นยังไง ตั้งสติดีๆ ว่าจะพูดภาษา Deutsch ได้อย่างไร รับประกรับปากไว้เลยนะครับว่าไม่ยากเลยนะครับ แต่เราต้องตั้งสติดีๆนะครับ การที่เลือดกำเดาไหลนะครับ ก็แสดงว่าเรามีการเลือดออกถูกไหมครับคำว่าเลือดออกนะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักคำว่าที่คุ้นชินที่สุดใกล้ตัวที่สุดนะครับ ในชีวิตประจำวันที่อาจจะรู้จักกับคำว่าเลือดนะครับ ก็คือคำว่า Blutgruppe die Blutgruppe die Gruppe แปลว่ากลุ่มนะครับ ส่วน Blut นะครับ das Blut นะครับ น่าจะเป็น das นะครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นเพศ das das Blut แปลว่าเลือดนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือตรงกับคำว่า blood นะครับ so รวมกันเป็น die Blutgruppe ก็แปลว่ากลุ่มเลือด กลุ่มเลือดนะครับ so ก็มี A A B B แล้วก็ O อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ก็กลุ่มเลือดนะครับ so die Blutgruppe นะครับ เราก็จะได้คำว่า Blut ถูกไหมครับ das Blut นะครับ หรือว่าใครที่ชอบไปบริจาคเลือดนะครับ ก็จะใช้คำว่า Blutspenden นะครับ หรือว่าเป็นคำนามรวมกันเลยเรียกว่า Blutspende หรือว่าเป็น Blutspendenaktion นะครับ เป็นเป็นนโยบาย หรือว่าเป็นการออกบูธนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นของสภากาชาดไทย หรือว่าอาจจะเป็นของโรงพยาบาลก็ได้ irgendein Krankenhaus นะครับ ein Hospital นะครับ ก็อาจจะมาจัดบูธนะครับ ให้เรามาทำการ Blut spenden lassen นะครับ เราเราเราไป lassen โอเคอ่าก็คือเราไป let someone do something เราเราไป lassen นะครับ ให้หมอหรือพยาบาลเป็นคนเจาะเลือดเรานะครับ เพราะฉะนั้นเลือดก็ค่อยๆออกไป สิ่งที่ออกไปเนี่ยเราก็เอาไปให้กับผู้ป่วยนะครับ เราเรียกว่า spenden spenden ก็คือการบริจาคนะครับ ก็คือ Blut spenden lassen. Ich gehe zum Beispiel einmal im Jahr zur Blutspende ก็เขาพูดอย่างนี้ได้เหมือนกัน ฉันเนี่ยไปบริจาคเลือดนะครับ einmal im Jahr ก็คือหนึ่งครั้งนะครับ ต่อปีโดยประมาณนะ so ungefähr หรือว่าจะพูดว่า ich gehe อะไรดี Ich gehe morgen พรุ่งนี้นะครับ morgen Ich gehe morgen Blut spenden lassen ก็ได้จะเป็น verb หมดเลยก็ได้คือ Blut spenden คือบริจาคแล้วก็ lassen บอกให้รู้ว่าเราไม่ได้ทำเองเนาะก็จะมีบุคคลมาทำให้เรานะครับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ So zurück zum Thema เลือดกำเดาไหลจะพูดอย่างไรนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ Das ist ganz einfach นะครับเราได้แล้วคำว่า Blut นะครับ Blut แปลว่าเลือดนะครับทีนี้คำว่าเลือด เลือดทีนี้อย่างเช่นเวลาเรามีมีดมีดบาดเนาะ das Messer นะ in der Küche นะอยู่ในครัวอยู่ที่ไหนก็ตามที่เราเลือดไหลหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ einen Unfall อย่างนี้เป็นต้นนะครับการที่เลือดไหลนะก็มาจากคำว่าเลือดนั่นแหละคือคำว่า Blut แต่เขียนด้วยตัวเล็กนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย an เพื่อจะเป็น verb นั่นเอง ก็จะได้เป็น B L U T A N bluten นะครับ bluten แปลว่าเลือดไหลเราได้แล้วนะครับ bluten ทีนี้พอ bluten เวลาผันต้องผันให้ได้ก่อนนะ มี step ของการทำนะครับเพื่อจะพูดว่าเลือดกำเดาไหลเพื่อจะได้หนึ่งเข้าใจสองพูดได้นะเอาไปบอกต่อได้ด้วยไปบอกเพื่อนได้ด้วยไปบอกหมอพยาบาลได้ด้วยว่าอย่างเช่นสมมติถ้า ลูกเราเนี่ยเลือดกำเดาไหลตอนเช้าเราจะพูดว่าอย่างไรนะครับ so อ่ะเราได้คำว่า bluten เราได้คำว่า bluten ทีนี้เอามาผัน verb นะครับเอามาผัน verb สมมุติว่าเรามี verb อ่ามีประธานเก้าตัวคราวที่แล้วเราตั้งประธานห้าบรรทัดก็จะเป็น ich นะครับ du er sie es นะครับเขาหล่อนมันนะครับแล้วก็ sie sie wir คือพวกเรานะครับแล้วก็ ihr แปลว่าพวกเธอนะครับประธานเก้าตัวนะครับจากห้าบรรทัดอีกทีหนึ่ง ich blute อ่า ครูผันต่อเลยนะครับ ich blute แปลว่าฉันเนี่ยเลือดไหลนะครับ du blutest เธอเลือดไหลนะครับ ไหลตรงไหนส่วนไหนยังไม่ได้พูดนะครับแค่บอกว่ามีเลือดไหลออกมาเท่านั้นนะครับ ich blute du blutest er sie es blutet blutet นะครับของ er sie es จะตัดเฉพาะ n ตัวเดียวตัวท้ายจาก bluten เนื่องจากว่าเป็น verb ตระกูล ten den nen ก็คือตระกูลที่ลงท้ายด้วย ten den แล้วก็ nen นะครับอย่างเช่นคำว่าฝนตก regnen ก็จะเป็น regnet ตัด a ตัด n ตัวเดียวปกติเราจะตัด an ถูกไหมครับตัดเฉพาะ n ตัวเดียวแล้วก็เติม t ก็จะกลายเป็น er sie es blutet นะ du blutest ich blute นะ ich du er sie es จัดการเรียบร้อยต่อไป sie sie wir นะครับเป็นกลุ่มพหูพจน์นะครับก็ทำง่ายนิดเดียวก็คือตัด n หรือว่าตัด an ก็ได้แล้วก็เติม n แล้วก็เติม an นั่นแปลว่า sie sie wir กลับมาเหมือนเดิมก็กลับมาใช้คำว่า bluten นะครับเหมือนกับ infinitive นะครับกลายเป็น sie sie wir bluten ถ้าจะบอกว่าเราพวกเรานะครับเลือดไหลหรือว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมีเลือดออกอย่างเงี้ยเราก็พูดว่า wir bluten นะครับ ich blute du blutest er sie es blutet Sie Entschuldigung Sie sie wir bluten นะครับ ส่วนคำว่าพวกเธอนะครับ เป็นพหูพจน์ของคำว่า du นั่นเองนะอย่างเช่นพูดกับเพื่อนสองคนขึ้นไป หรือคนในครอบครัวสองคนขึ้นไป คนที่เราสนิทนั่นเองอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ เราจะใช้คำว่า ihr i h r ihr blutet ihr blutet แปลว่าเลือดไหลนะครับ ทีนี้เราได้แล้วว่าใครเป็นประธานกระทำ verb คำว่า bluten แปลว่าเลือดไหลนะครับ ทีนี้คำว่า กำเดาไหลนะครับกำเดาไหลไหลที่ไหน ก็ in der Nase ถูกไหมครับ Das ist die Nase Das ist der Nase เลือดไหลที่จมูกนะครับ ก็คือ die Nase นี่แหละ มันเป็นสิ่งที่กระทำ verb bluten ไม่ใช่ ich อีกต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ du ไม่ใช่ใครก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นบุคคลเนี่ย die Person จะกลายเป็น Dativ ทันที เนื่องจากว่าประธานที่กระทำ verb เลือดไหล มันเป็นอวัยวะไปซะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอวัยวะคำว่ากำเดาไหล จมูกใช่ไหมครับ จมูกเป็นประธานกระทำ verb bluten นะครับ จมูกเรามีจมูกเดียว แล้วก็เกิดมามันเป็นเพศ die เป็นเพศหญิงนะครับ ก็เหมือนกับ R C S ก็เหมือนกับตัว C นะครับนะจมูกเราเรียกว่า die Nase N E D E die Nase สะกดอย่างนี้ครับ D I E D นะเป็นเพศหญิงสะกดด้วย D นะครับ Nase N A S E die Nase อันนี้ die Nase นะครับ ถ้าปากคือ der Mund นะครับ ถ้าตาคือ das Auge นะครับ ถ้าหัวทั้งหมดเลยเรียกว่า der Kopf นะครับ แขนก็เป็น der Arm ท้องก็เป็น der Bauch นะครับ คอก็เป็น der Hals อย่างนี้เป็นต้น เราต้องจำ der die das ให้ได้อวัยวะร่างกายแต่ละส่วนมันเป็น der die หรือ das นะครับ so กลับมาที่จมูกนะครับ die Nase die Nase จมูกเลือดไหลแล้วก็พูด die Nase blutet die Nase blutet นะครับ so ทีนี้เราจะบอกว่าเป็นจมูกของเรานะครับ เราก็พูดว่า mir นะครับ ich mich mir mein Dativ กรรมรองใช้คำว่า mir นะครับในการบอก ก็จะพูดว่า mir blutet die Nase Punkt Noch einmal สั้นมากเลยนะครับ ง่ายมากเลย mir blutet die Nase ก็คือเราเนี่ยมีเลือดไหลที่จมูก ก็คือกำเดาไหลนั่นเองครับ so ไม่เห็นจะยากเลยเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าลูกชายหรือว่าลูกสาวของเราเนี่ยเลือดไหล ลูกชายกับลูกสาวนะครับ ก็จะต้องเป็น Dativ นะครับ อย่างเช่นคำว่า my แปลว่าของฉัน ลูกชายจะเป็น mein Sohn นะครับ ลูกสาวจะเป็น meine Tochter Dativ ของ mein Sohn จะเป็น meinem Sohn หรือคำว่า ihm นั่นเองนะครับ ส่วนลูกสาวจะเป็น meiner Tochter หรือคำว่า ihr นั่นเองนะครับเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกว่า Entschuldigen Sie bitte um, meinem Sohn blutet die Nase หรือจะพูดว่า mein Sohn แล้วก็คอมมาก็ได้ ihm blutet die Nase หมอก็จะเข้าใจว่า อ๋อ จมูกเลือดไหล แล้วไหลที่ใคร ihm ก็คือเขานั่นเอง เพราะว่าคำว่า ihm เป็น Dativ ของคำว่า er er ihn ihm sein หมอก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ เลือดไหลที่จมูกของลูกชายนะครับ ถ้าเป็นลูกสาวก็จะบอกว่า Entschuldigen Sie bitte Herr Doktor meine Tochter Ihr blutet die Nase. Ihr blutet die Nase นะครับก็จะหมอก็จะทราบทันทีว่าคนที่กำเดาไหลเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงคนเดียวเพศหญิงนะครับเพราะใช้คำว่า ihr เป็น Dativ ของเพศหญิงนะครับก็จะรู้ว่าลูกสาวเนี่ยกำเดาไหลนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยคำว่ากำเดาไหลก็จะพูดว่า die Nase blutet jemandem jemand แปลว่า someone นะครับแปลว่าใครบางคนนะครับกำเดาไหลที่ใครหรือว่าใครกำเดาไหลคนนั้นจะต้องเป็น Dativ จำเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยเราไม่ได้ เลือดไหลทั้งตัวนะครับเราไม่ได้พูด ich blute เนี่ย ich blute ว่าฉันเนี่ยเลือดไหลแต่แต่เวลาพูดส่วนใหญ่จะพูดว่าอวัยวะส่วนไหนนะที่บาดเจ็บแล้วก็เลือดไหลอย่างนี้เป็นต้น กำเดาไหลก็จะพูดได้ว่า die Nase blutet นะครับจะพูดว่า die Nase blutet mir ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่า mir ขึ้นต้นนะครับเพราะมันให้ความสำคัญของของบุคคลนั้นอย่างเช่นเหมือนคนไทยพูดว่าฉันกำเดาไหลถูกไหมฉันเนี่ยกำเดาไหล ก็จะเป็น mir blutet die Nase mir blutet die Nase alles klar ทีนี้ลูกศิษย์ถามว่าถ้าจะถามเพื่อนว่าเธอกำเดาไหลหรือเปล่าก็จะถามว่าจะถามว่า blutest du หรือว่าเป็น dir ครับแน่นอนก็ต้องถามเป็น Dativ นะครับพูดกับเพื่อนคือ du ก็จะเป็น blutet dir die Nase blutet dir die Nase ก็แปลว่าเธอกำเดาไหลอยู่หรือเปล่านะครับ so ถ้าไหลอยู่เราก็ตอบว่า ja ถ้าไม่ไหลก็ตอบ nein นะครับ หรือจะถามมากกว่านั้นอาจจะถามว่าบ่อยแค่ไหนนะครับบ่อยแค่ไหนเราถามว่า wie oft wie oft wie oft blutet dir die Nase นะครับ dir จะต้องมาก่อนคำว่า die Nase นะครับเนื่องจากเป็นคำสั้นนะครับคือ kurz นะครับมาก่อนคำ lang คือคำว่า die Nase นะครับไปตามกฎคือ kurz vor lang นะครับ blutet dir die Nase ja oder nein wie oft blutet dir die Nase เราอาจจะตอบว่า nicht so oft นะ einmal im Jahr นะปีหนึ่งอาจจะครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ so เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยการที่ตั้งสติดีๆแล้วก็จะพูดได้ว่า กำเดาไหลพูดยังไงแล้วก็ต้องนึกก่อนว่า verb มันคืออะไร verb คือว่า bluten นะครับ das Blut แปลว่าเลือดนะครับ bluten แปลว่าเลือดไหลนะครับ so alles klar ทีนี้ทีนี้ถ้าถามว่า ลูกศิษย์ก็ถามต่อว่า จะถามเขาว่าเธอเลือดไหลตอนเช้า ฉันเลือดไหลตอนเช้าเราจะพูดว่าไงนะบางคนอาจจะตื่นเช้ามาแล้วก็เลือดไหลเราก็ใส่แค่คำว่าตอนเช้าก็คือคำว่า am Morgen am Morgen am ตัวเล็ก klein Morgen ตัวใหญ่ groß นะครับก็จะพูดว่า mir blutet am Morgen die Nase mir blutet die Nase am Morgen alles klar so ต่อไปเราก็พูดได้แล้วนะครับว่ากำเดาไหลพูดว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวคุณจะพิมพ์ให้ดูนะครับว่าเออกำเดาไหลเขียนยังไงเพื่อเผื่อเสียงเนาะ akustisch นะครับฟังอาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะว่าเพราะว่าพอดีมีแม่บ้านนะครับ คุยกันอยู่ข้างหลัง เสียงอาจจะรบกวนนิดหนึ่งไม่ได้บอกเขาไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ก็ครูอยู่ที่ทำงานแล้ว Ich bin bei der Arbeit und mir blutet die Nase nicht นะครับครูกำเดาไม่ได้ไหลนะครับ พบกันสำหรับครั้งต่อไปนะครับ ใครมีคำถามหรือใครอยากทราบว่าพูดอย่างไรนะครับ ส่งคำถามมาได้เลยนะครับ หลังไมค์ก็ได้นะครับ หรือว่า ส่งมาทางช่องทางนะครับ YouTube ก็ได้นะครับ จะมีชุมชนนะครับ คลิกเข้าไปที่ชุมชน แล้วก็ถามมาได้เลยว่า แต่ละอย่างเนี่ยจะพูดยังไงจะทำยังไงนะครับ ถ้าพอที่จะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนครูก็จะอัดเป็นคลิปลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ทราบพร้อม ๆ กันนะครับ จะได้ไม่เขาเรียกอะไรนะ จะได้ไม่ได้ประโยชน์แค่คนเดียวนะ ได้ประโยชน์ทั่ว ๆ กันทุกๆ คนเลยนะครับสำหรับวันนี้น่าจะเพียงพอสำหรับคำว่ากำเดาไหลในภาษา Deutsch พูดว่าไง เราก็รู้แล้วเนาะ Jemandem blutet die Nase นะครับ และคนคนหนึ่งก็จะมีจมูกแค่อันเดียวนะ ไม่ต้องพูดว่า bluten die Nase นะครับ จะเป็นตลกนะครับ จมูกเรามีสองรูก็จริง แต่ไม่ต้องพูดว่า die Nase นะครับ ทั้งหมดรวมเป็น eine Nase Alles klar Bis zum nächsten Mal vielen Dank ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับอ่าลืมบอกไป ใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กดติดตามสามารถกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของครูนะครับ แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร T D K T D K S นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ Vielen Dank auf Wiedersehen Tschüss สวัสดีครับ.